ค่อยไล่
เด
เออมา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอ สว่างแดนดินครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ทีมงานกำลังตั้งเวทีครับ รถเครื่องเสียงก็เรียบร้อยแล้วครับ ติดลมไปแล้วคันหนึ่ง
ทั้งเวยไปแล้ว
แห่งคำครับวันนี้รถเดินทางมาคำครับมาหอดประมาณบ่ายสาม อ๋อเอาดิเอาออกยังไง
ก็ยังออก
นี่นี่ ติดบ่ โอ้ จมไปแล้วครับคันหนึ่งรถเครื่องเสียง อ๋อ นี่ผ่าเตรียมมาเขียนก่อนบอกเลยเดี๋ยวฟิวขาดก่อนนะ นี่ช็อกเก็ตว่าเออถอดช็อกเก็ตออกก่อนเดี๋ยวฟิวฟิวมันสิขาด ตอนนี้ภารกิจก็เลยต้องมาติดตั้งข้างหนึ่งซะก่อนครับ เพราะว่ามันสิค่ำครับ ตอนนี้ภาพไปบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ รถเวทีก็ติดลมครับคันหนึ่งแล้ว ตีมมาได้แล้ว ซอยกันแช่นะครับเด้อเพจสายันอุบลสายันเศร้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินครับเมื่อแรกมีคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งเวทีครับ แล้วกำลังสิติดตั้งลำโพงครับ เขาเดินทางมาไกลครับเมื่อวานอยู่ร้อยเอ็ดครับ ลงได้อยู่ครับ เดี๋ยวจะขนลงก่อนครับ ขนลงให้รถมันเบาก่อนครับ ตัวนี้ต้องขนลงครับ
เบาคนอยู่ก็ได้ของลงหมดแต่คนอยู่ก็ได้บ่ต้องดึงก็ได้คนหลายๆคนอยู่ลง
โอ้ยสิบสิบกว่าตันมันเนาะ
ลงสักข้างก็ได้เด้
สิบสามตันแม่เอาลงลงข้างเอา
แบกเอาจักหน่อยบ่ไกลเด้เนาะ
บ่ไกลแล้ว
พูดถึงว่าบ่อยากย่างคือว่านะ ก็เลยเด้ เออ แม่นครับสองร้อยยี่สิบ ใช่ได้กำลังนี้
รถติดลมมาแล้วครับคันหนึ่งจะได้ก็ต้องขนตู้ลงก่อนครับ อากาศก็เป็นสีครึมๆครับวันนี้แต่จังไดกะ สู่คือเก่าครับ ลูกรักของพ่อกำลังขนของอยู่ครับ พ่อมันถามหา
ก่อนถามหา
พ่อมันถามหา
บอกได้ว่าบ่เห็นหยังกับหมู่เลยมีแต่ทางอย่างเดียวเลย ลูกรักของพ่อ
ช่วยแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อส่งดาวให้ทีมงานนะครับ ตอนนี้เวทีกำลังตั้งครับ วันนี้มาเดินทางกันมาหอดคำแห้งครับ
เฮ้ยจัน เยี่ยมเยี่ยมเลย
จังเฮ็ด จังเฮ็ดมืออัน งัดเข้าไปก่อนจังเฮ็ดมือมือมันสิมีมือหยุดเด้อแม่นบ่
นี่วันที่ มื้ออื่น
เพื่อกันนะ งัดเข้าไปแล้วก็มัดไว้ก่อน มื้อนกเขาไปสำนักงานนั่นบ่ บ่ได้เข้าแม่นบ่หรือไปหน้างานมีตู้เสื่อมอยู่ไส
ไปรู้จำรถ
มีบ่ เออนั่นเอาตู้เสื่อมเพิ่นเสื่อมก็ได้ ถอดแบตถอดหยังเสื่อมบ่ บ่มีครับบ่มีครับเฮีย
บืนมาความกันมือตอนบืนต้องผัดไปหยุด
เราดับรถเราดับ
รับกับว่ากูเว้ย
อืม
บ่บอกก่อน ค่อยไป
ต้องเอาสายโหดคือข่อยไปขับ <laughs> บืนอย่างเดียวข่อย ตอนนี้กำลังติดตั้งครับกำลังติดตั้งเวทีเด้อมื้อแลงผู้ใดอยู่ไกลมาให้กำลังใจกันแหน่ สถานที่รถก็ติดลมหลายคันเลยครับ คันนี้ก็เรียบร้อยครับคันหนึ่งเวทีครับ เบิ่งอะไรครับเนี่ย ตอนนี้กำลังขนครับ กำลังขนกำลังสีลงตู้ติดตั้งครับลงถัดสะก่อน ฝั่งนี้มันลมครับ พื้นมันนิ่ม แต่อีกฝั่งนึงเป็นลูกรังอยู่ครับฝั่งนั้นน่าสิติดตั้งได้ง่ายเร็วอยู่ครับ นี่ครับลูกรักของพ่อเพิ่นกำลังทำงานอย่างขยันแข็งขันครับ เพราะว่ามื้อนี้มาฮอดค่ำแฮงครับ จั่งใดก็ต้องติดตั้งทัดก่อนครับตอนนี้เอาทัดลงมาก่อน รถคันนี้ขยับบ่ได้แล้วครับติดแล้ว สวัสดีครับปามนานครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับขั้นหนึ่ง <laughs> กระดิกไม่ได้นะ ลูกรักของพ่อไอ้พุ่นครับพุ่นครับกำลังติดตั้งทัดอยู่ครับ เนื่องจากฟังขั้นทางนี้รถติดลมครับต้องขนลงอย่างเดียว ให้รถมันเบาก่อน หน้าตัก
อามกันที่ข้างทักการนั่น โอ้ยมามันก็งานสิไปบุญไปยัง
เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบครับ เพราะตอนนี้แต่ละทีมงานเร่งรีบซะเหลือเกินครับ เนื่องจากประมาณสี่โมงแลงแล้ว เวทีห้องก็ได้ก่อโครงสร้างครับ รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นงานปิดวิกครับ สวัสดีครับเสียนนท์โอ้ทักทายหัวหน้าสายันนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ ได้คลิปนึงนะครับ <laughs> รถติดลม
<laughs> รถติดลมเลยคลิปหนึ่งแล้ว
อาจารย์ฮอดแล้วดีครับเนี่ย
กลับบ้าน
อาจารย์ฮอดฮอดแล้วฮอดพุ่นไป
โอ้ไปตัดผมไปตัว เฮ็ดดีบ่เฮ็ดโพดๆดีบ่
โอ้ยังไม่ได้เบิ้งเลยผมรับผมมีไปตัดโอ้ยจีได้ทรงนี่เทียนเลยนะ สวัสดีพี่น้อง มื่อนี้ผมยืมเว้าไม้แทนได้อมื่อไหร่เด้ออันไม้ตัวนั้นผมยืมกันเด้อ
วันนี้ได้ ได้ดีเจไหมครับได้ดีเจ
ครับได้เจดีไหม ครับ ให้ยืมกันเด้อครับผม
อาจารย์ได้ดนตรียัง สวัสดีลูกเขยยังเนาะ
นี่นี่
สวัสดีสวัสดีลูกเขยแล้ววะ
ครับ ครับสวัสดีพ่อเฒ่าครับอันนี้ลูกเขยไง เดี๋ยวมีลูกเขยสามคนเด้ลูกสาวผู้เดียว
อ๋อ
มีแต่คนจีบ นักเรียนนอก
นักเรียนดอกกำลังไปหับบ้านอยู่
เนี่ย
ตอนนี้กำลังเร่งรีบครับ มื้อนี้เฮาอยู่สว่างแดนดินครับอำเภอสว่างแดนดิน อยู่บ้านดงสว่างครับ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้กำลังติดตั้งคือกันครับกำลังติดตั้งลำโพง เมื่อกี้ไปอยู่รถซอยกันครับไปดึงรถซอยกัน บ่า โฆษณาเขาแล้วบ่โอ้แน่นอนเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งรีบครับในการติดตั้งทุกอย่างครับเอาเร็ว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  สวัสดีพี่ลุงครับ ผมไปเล่นร้อยเอ็ดว่าเห็นมาเล่นน้ำเลยเนาะ สำหรับที่นี่มีแต่ผู้บ่าวครับโสดทั้งเบิดครับ เพิ่นอยากได้ผัวอยู่นะครับที่นี่ครับเพิ่นอยากได้ผัวอยู่ <laughs> เอาผัวอยู่มาเทียนเอาผัวอยู่บ่ <laughs> อาจารย์เขานอเพิ่นอยู่บ้านครับเพิ่นไปกับหน่วยสิบเอ็ดครับ ครับเฮียครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี จากทางยโสครับผู้สาวขาเลาะเนาะ มาเด้อครับเด้อมาแรงมามวนน้ำกัน เมื่อคืนเฮียยันก็อยู่ครับเมื่อคืน อันนี้ทางด้าน ชุดหางเครื่องครับ เพิ่นกำลังกางเต็นท์ครับมาหอดคำคือกัน กำลังติดตั้ง แต่ละทีมแต่ละฝ่ายครับ เมื่อแรงก็มาให้กำลังใจทีมงานนะครับเด้อมาหลายๆกัน มาฟังทีมงานตรวจสาวด้วยครับมาแรงเด้อ <laughs> อาจารย์เพชรนอนหน่อยวะ อาจารย์เพชรบ่เคยนอนครับบ่ได้ว่าได้นอนหน่อยครับ <laughs> ยามขึ้นบ่เห็นหยังครับเฝ้าแต่กระเทยครับ <laughs> มื้อนี้อยู่สว่างแดนดินครับ จอดใช้จอดใช้ได้จอดค้างกันได้ปะ จอดค้างรถเครื่องปั่นก็ได้ เอาเอาเอาหัวรถเขานะ เพี้ยน เอาหัวรถเขาเสียบค้างกัน
ใช่ใช่ใช่ พี่
ช่วงนี้งานต่อเนื่องแห้งครับ มื้ออยู่ไสบ่ มื้ออยู่บ้านเป็ดขอนแก่นครับมื้ออื่น
มือถ้าไปบัดไกลครับ
มาให้กำลังใจกันนะครับมื้ออื่นอยู่ขอนแก่นครับบ้านเป็ดครับ ตอนนี้เร่งติดตั้งครับให้มันทันเวลาครับ ให้มันทันเวลาหกโมงแลงครับให้มีเสียง เครื่องปั่นครับเครื่องปั่น สองร้อยยี่สิบ เค ครับ ของทางวงครับ ขอบคุณครับเฮีย ไปตัดผมบ่ส่วนเลยเนาะอยากตัดอยู่ อาจารย์ยันติดภารกิจทางพี่บุญครับมื้อนี้ บ่ได้มานำครับ ดูแลทางพุ่นครับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นไปตัดผมครับ ติดภารกิจทางพี่บุญครับ อีกจักมื้อสองมื้อเดี๋ยวเพิ่นก็มาแล้วครับ เพิ่นดูแลหลายหน่วยครับ มื้อนี้น่าจะเป็นงานที่คนน่าจะหลายครับ เมื่อคืนก็คนหลายครับขนาดฝนตกคนยังมาเบิ่งคนหลายครับจนสอดแจ้ง อ้าวอาจารย์ยะมาแล้วอาจารย์ยะมาแล้วครับ อาจารย์ยะคนเฮ็ดไฟครับ อาจารย์ยะมาเตอร์ดีไซน์ครับ ยัง
เพิ่นว่าช่องตีสามบ่มีเสียง
ฮะ
บ่มีเสียงเลย ช่องตีสามเพิ่นคือว่าบ่มีเสียงคนร้องไม่บ่มีบ่
ช่องสาม
ตีสาม
พัก
ช่วงตีสามตีสี่เสียงไม่บ่ออกนะ
ลองอยู่แต่มันคนเสียงคนบอกสินะมันอยู่ในในใน
เสียงอัน
ก็ยังอยู่ในอันนี้แหละว่า
หน้าพี่เอ
โอ้
เสียงไว้
ครับครับครับ
ช่วงที่สากสากพอพะเยา
มันเบามันมา
เออได้ย้อนว่าป้านี่
เด็กๆมามือมือมีเมาครับ
เมื่อมีเมาบ่
อื้ออื้อหูอื้อ
เมื่อคืนนี่บ่ครับ มีหยังก็บอกนะครับเด้อสิได้ปรับปรุงให้ครับ มันเบาแม่นบ่ครับเดี๋ยวมื้อแลงอัดให้ครับ
ดึกๆมามือมีหูอื้อครับ
อันนี้ครับอาจารย์ยาครับอาจารย์ยามาสเตอร์ดีไซน์ครับผู้ประเทศไฟงามๆแล้วครับ
สวัสดีครับ
แต่เด็กๆมาจะเพิ่นเสียไปไสครับ
หาเรียนใหม่ครับ
อาจารย์ยันเบิ่งอยู่นี่คือฝากความหาอาจารย์ยันเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับพ่อเฒ่า
ลูกเคยใหญ่ไปแล้วกันลูกเคยคนกลางกูครับนี่ ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งครับเร่งติดตั้งครับ เวทีก็ได้ ฉากขากแล้วครับ ตู้ลำโพงห้องก็ต้องพยายามเร่งติดตั้งมันได้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เขามาเบิ่งสองร้อยสี่สิบแปดคนครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบคนแล้วครับ
ไปทั้งเขาเราบอกเอาเอาเอาเนี่ย
โอ้ย ไล่สดบอกครับนู่นนั่น เอาหลามันเลยสิบนาทีแล้ว
โอ้ผู้ใดคือหูจักอาจารย์ยาอาจารย์ยาหวัดดีครับเพิ่นว่า
คนดูไทยน้ำเนี่ย สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณคนดู
สองร้อยสี่สิบ
สองพันคน สองร้อยครับ
สองร้อยสี่สิบสี่ครับ
สองร้อยสวัสดีครับ
ผู้ใดขึ้นฮอดอาจารย์ยาก็มาเด้อครับมื้อแลง เพิ่นว่ามาเบิ่งซีนไฟแหน่ว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักเพิ่นเสียไปไสครับประมาณตีสองครับเพิ่นมักเสียตอนประมาณตีสองครับ
อืม
นี่นะ
ผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตเนาะประมาณนั้นบอกครับ แล้วไปยังเลย
สงสัยเราไปเรียนใหม่แล้ว
เออหาเล่นไม่เล่นอะไรก็เป็นมาดิ
รถเอกติดบ่ครับเนี่ย
ติดแล้วคันนี้ก็ติดเพื่อนตีบ่ได้ละ ขนลงก่อน
ไปยันเช้า แล้วพี่เอ็ดดี้ก็ติดกับ ได้เอาของออกนอก ได้
ตอนนี้กำลังเล่นติดตั้งครับเด้อ เอา มีคนถามว่า อ๋อยาครับสิไปอีหลีบ่ครับเพชรบูรณ์ว่าซั่น
เราไปถามเจ้าโตเขาก็มีใส่
<laughs> อิหยัง
ย่าหาน้องแอนไหม
อิหยังเนาะว่าเพชรบูรณ์อิหยังนี่ผมไม่ตกข่าวเลยผมตกข่าวเลยเห็นแต่โพสครับเห็นแต่โพส มื้อนี้ระบบเสียงยังเป็นของอุบลสายัณซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง เพราะว่ามันค่ำค่ำแห้งครับมื้อนี้เดินทางไกลแห้งครับ มาฮอดช้าแน่รถเวทีแฮ่งฮอดช้ากว่าผมอีก <laughs> โอ้อาจารย์ยาเพิ่นคือสิได้ไปอยู่เพชรบูรณ์เนาะผมก็ตกข่าวแท้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการติดตั้งตู้ลำโพงครับตอนนี้ทีมงานผู้บ่าวเพิ่นกำลังติดตั้งฝั่งนี้ครับ <laughs> อ๋ออยากเคยหน่อย <laughs> แน่แน่ ระวังระวัง
นี่มีดปะ
โอ้ยเป็นแรกเดี๋ยวสิถามสิรักถามเพิ่นเด้อนะครับให้เพิ่นวิ่งวิ่งจังหน่อยก่อน อ๋ออย่าเพิ่นสิไปอยู่อีหลีบ่เพชรบูรณ์ <laughs> ตอนนี้ทีมงานก็ได้ติดตั้งครับติดตั้งโครงถัดแล้วก็สิลงตู้ลำโพงตู้เปียกก่อนครับใส่ฐานก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ มาส่งให้กำลังใจทีมงานครับมื้อนี้มาฮอดค่ำครับฮอดค่ำแน่ แต่ทีมงานก็บ่ถอยครับสู้ๆครับ ให้ทันเวลาในการแสดงครับ ใครอยู่ครับมื้อนี้ฝนบ่ตกตอนตั้งเวที เมื่อวานนี้ฝนตกมาแหน่จักหน่อย คืนนี้เราแสดงสองทุ่มนะเด็กๆ บอสส่งบอสบอสสายันส่งมา แสดงสองทุ่มเลยอาจารย์ ระวังมันสุดเนี่ยสุดอยู่บ่ทางนี้บ่สุดดอกทางนั้นมันสุด ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อ ให้กำลังใจทีมงาน
ซับข่าซับขิงซับผักน้ำซับแม่ซับ ไม่เชื่ออยู่เนาะ
ตอนนี้โครงสร้างเวทีก็ห้องก็ได้เครื่องหนึงครับ วันนี้เฮียสายันไปตัดผมครับเฮียสายันบ่ได้มาครับ เพิ่นต้องกลับไปตัดร้านเก่าครับเพิ่นว่าร้านอื่นบ่ถือใจส่ำร้านเก่าครับ
เอาโหลดเอาโหลด
มื้อนี้สถานที่กว้างขวางครับ เป็นเดิน อาจารย์ยะ
ครับผม
เพิ่นถามว่าไปอีหลีบ่คันไปอีหลีสิผูกแขนห้าพันว่าซั่น
โอนมาก่อนครับ
<laughs>
โอนมาเลยเอาหมายเลขบัญชีมาครับ
ถ้าไปอยู่เพชรบูรณ์มันสิโอนเอ้ยมันสิผูกแขนเลยห้าพันนะ
ว่าดอกอยู่ไปอยู่อุบลพุ่นละ
อืม
ไปอยู่น้ำสายันซ่าของได้ถามแม่ย่างไปถามเพิ่นแม่ให้ไปแห่วะ
เฮ้ย ใช่เหรอยังไม่ใช่เหรอ เอาตูลงมาตูลงมา ต่อทัดที่ละตัว หึ โอ้ไอแถวแรกเด้ แถวแรกมันต้องมันต้องยกซะก่อน แถวสองจังไหนถอยรถใส่ ยะเขยน้อย ยะเขยน้อยว่าซั่น
เนี่ยก็
ยะเขยน้อยมันว่ายะเขยน้อย
พยันเหรอ
เออเพราะยัน
ข้าพ่อเฒ่า
<laughs> เห็นลูกสาวไปแล้วนี่ลูกเขย
เอาลูกไปเบิ่งแน่
อืม มื้อนี้จังไดก็ต้องทำการแสดงครับตอนนี้กำลังเล่นติดตั้งครับ สองทุ่มเป็นเกณฑ์ครับเวลาครับ ต้องให้ทันครับทุกอย่างครับต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้อาจารย์ยาจังน้อยแล้วก็สิไปขึ้นไฟครับตอนนี้เรา พักผ่อนครับเอาอยู่บริษัทเอาไปนอนไปนอนหา
เออคือว่า
โอ้ย ไม่ค่อยอุ้มอยู่ได้เจ้าก็เอาไปนอน เพิ่นไปแล้วครับเพิ่นได้ศาสตร์เพิ่นไปแล้วครับสิไปนอนแล้วครับ บ้านดงสว่างครับดงสว่างอำเภอ สว่างวีระวงศ์ครับมื้อนี้ มันจะเป็นเดินตลาดอยู่ครับ ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อให้กำลังใจทีมงานนะครับ ตอนนี้ทีมงานสู้ๆฝนกำลังลงเม็ดครับ รถอีกคันนึงก็บ่ทันได้ติดยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับติดลม ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้เมื่อคืนย่านแม่นอยู่ครับเมื่อคืนเห็นเพิ่นไปอยู่หน้าเวทีเพิ่นพากันไปเต้นอยู่หน้าเวทีครับ เครื่องเสียงดังดีหลายเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นเลยไปพากันไปเต้นอยู่หน้าเวทีครับ ตอนนี้จะเป็นโค้งข้างหลังครับกำลังติดตั้งครับ ลมวีวีเย็นมาแล้วเนาะบ่ะ ขอบคุณครับที่แชร์ให้ครับ
ตะไคร้เนี่ยโอ้ยบ่อยู่หรอกล่ะค่ะ เป็นอาชีพ
สวัสดีครับคุณแม่
ครับ
ช่องอาจารย์สายันครับนี่
ช่องอาจารย์สายันอาจารย์สายันเห็นไปล่ะลูกหักเห็นรถดากรถ
ใคร <laughs>
ดากรถอ่ะ
ติดลมครับรถติดลมครับ
รถติดลม
ครับก็เลยต้องฆ่ากันดึงครับ
พญาสายันยี่สิบอยู่เส
คนเมื่อตัดผมครับ
โอ้ไปตัดผม
ครับ
ผมบะมีก็ยังไปตัดอยู่
<laughs>
เอามังได้ไปตัดอยู่ข้างหน้ามันคือว่ามีจะที่ไปตัดใส่พญาสายัน เออพี่น้องค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ทั้งหลังฝน
<laughs> กำลังมืดมาแล้วครับ จะได้ก็ต้องเร่งติดตั้งครับให้มันทันเวลาครับ
คือบ่วางไว้ตูดมันคือบ่เปลี่ยนดาบ
บ่พาดอก
สว่างแดนดินค่ะ บ้านบึงหลวงค่ะบ้านบึง
<laughs> ทางนี้มันจะต้องขนลงครับ ต้องย่าง ขนลงครับ ตอนนี้ทางนี้ติดตั้งทิศทัดแล้วนะครับเหลือเอาตู้ลงแล้วเอาทัดขึ้นครับ มื้อนี้อยู่อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร มื้อนี้ใช้เวลาเดินทางนานครับก็เลยได้มาฮอดค่ำ ตอนนี้ฝนก็รินมาแล้วครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วเด้อครับเด้อ ฝนตกเล่นแล้ว เจ้าทีมงานก็ต้องเร่งติดตั้งคือเก่าครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เดี๋ยวขอไอ้เคลียร์ของกันนะครับเด้อเดี๋ยวจังสิไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่ครับตอนนี้ฝนตกแล้ว โอเคนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อุบลสายัณห์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับตอนนี้กำลังเร่ง ติดตั้งเพื่อจะให้ทันเวลานะครับนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะจะได้สิไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่นะครับก็ขอเก็บของก่อนโอเคนะครับเนาะ